วันนี้เรามากันที่อำเภอแม่พริกจังหวัดลำปาง เมืองแห่งความสุขที่นี่วัดสวยเยอะมาก ทั้งวัดพระธาตุดอยน้ำบ่อแก้ว วัดถ้ำผางาม บรรยากาศร่มเย็น อาหารถูกปาก
ลำแต๊แต๊นะเจ้า
ลำแต๊แต๊เจ้า
สวัสดีเจ้า อู้เมืองได้น้อยเดียว
ได้น้อยเดียว
สาวบาทกับเจ้า
เจ้า เจ้า
คนแม่พริกพูดเพราะ
นอกจากคนแม่พริกจะพูดเพราะแล้วยังอัธยาศัยดีและมีน้ำใจให้พวกเราประชาสัมพันธ์กิจกรรมดีๆได้อย่างเต็มที่
ขอบคุณเจ้า
เจ้า
ฝากประชาสัมพันธ์หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ ปกติเรามีแอปเซเว่นไหมคะ
ไม่มี
เราเป็นคนพื้นที่ของอำเภอแม่พริกไหมคะ
ตอนนี้เรามี Delivery ไปส่งให้ที่บ้านนะคะ สั่งในแอปได้เลย ไม่ต้องมาเซเว่นแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ให้ไรเดอร์มาส่ง
สั่งของออนไลน์ของเซเว่นนะคะ ซื้อครบหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีค่ะ
แล้วบางทีมันมีโปรโมชั่นในแอป น้องสแกนตรงนี้ค่ะ แล้วก็สั่งของได้เลย สั่งบ่อยไหมคะ
บ่อยครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ปกติเราใช้แอปเซเว่นไหมคะ
ไม่ได้ใช้ครับ
เราเรามีแอปไหม
ไม่มีเลยครับ
อ่าถ้าเกิดวันนี้โหลดแอปแล้วก็สั่งสินค้าที่ให้หนึ่งร้อยบาทค่ะให้สั่งฟรี อันนี้สแกนตรงนี้เลยนะคะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับสาขาแม่พริกเท่านั้นนะคะ ติดตั้งแอปรับหนึ่งร้อยบาทค่ะ อย่าลืมใช้บริการ เซเว่น Delivery น้องมาส่งอีกแล้วเหรอคะ
ใช่ครับผม
วันนี้ออเดอร์เยอะไหมคะ
ก็เยอะอยู่ครับประมาณเจ็ดสิบชิ้นนะครับ
โอ้จุ๊บจิ๊บเลยคนใช้แอปเยอะขนาดนี้มาสมัคร เซเว่น Delivery กับพี่ดีกว่าค่ะ
รับสมัคร
ไรเดอร์เซเว่นจ้า
ของสาขาอำเภอแม่พริกนะคะ
มาสมัครกันได้เลยนะคะรายได้เฉลี่ยต่อเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะทำงานที่สาขาอำเภอแม่พริกเลยค่ะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยค่ะเซเว่นใช่ค่ะ
ไม่ต้องเข้ากะดึกนะทำงานแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
มีวันหยุดด้วย
เอ่อเป็นไรเดอร์เฉยๆเลยไม่ต้องเป็นพนักงานนะคะก็คือมีหน้าที่ส่งสินค้าอย่างเดียวไม่ต้องจัดของไม่ต้องขายของในร้านนะคะส่งอย่างเดียวเลยค่ะถ้ามีออเดอร์มาจะมีพนักงานในร้านเป็นคนจัดสินค้าให้เราจัดเสร็จก็ไรเดอร์คนนี้ก็จะเป็นคนเอาไปส่งน้องก็ไปส่งตามหมุดตามบ้านที่ลูกค้าปักหมุดไว้มันจะมีแอปให้มีแค่รถแล้วก็มีใบขับขี่
พี่ก็จะมีอุปกรณ์ฟรีแล้วก็เสื้อฟรีให้ด้วยค่ะ
เอาน้องสาวนี่ลูกสาว
ได้ค่ะ
ไม่มี
ถ้าถ้าเกิดว่างานอยู่ก็มาวิ่งไรเดอร์ได้นะคะ
อันนี้ประจำ
ประจำค่ะ
ใช่
ประจำสาขานี้ค่ะ
สนใจแวะมาพอยันเร็วเป็นรออยู่นี่
เดี๋ยวให้โทรมาที่เบอร์ก็ได้ค่ะ ขอบคุณจ้า
ค่ะ
ถ้ามีคนสนใจแนะนำคุณตำรวจแนะนำหน่อยนะคะ
ตำรวจได้ไหม เดี๋ยวผมกระจายข่าวให้เนาะ
ขอบคุณมากค่ะ ก็ฝากคุณแม่แนะนำหน่อยนะคะ
ถ่ายรูปเจ๊ติดไปด้วยเลย
ไหน
โอ้ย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 
โอกาสเป็นของคุณแล้ว รีบสมัครเลย Rider เซเว่น Delivery ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป มีใจรักงานบริการ มีใบขับขี่รถจักรยานยนต์ รายได้ดี ฟรีอุปกรณ์ สนใจติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์นี้เลย มาเป็นครอบครัวเดียวกัน
รีบมาสมัครกันเยอะๆนะคะ